ขอบคุณเครดิตผู้แปล ไม่รู้อะก็อยากแปล
ถนนสายที่ 23 ร้านหนังสือน่าสงสัยนั่นน่าจะอยู่ตรงนี้ ให้ตายสิ นึกไม่ออกเลยว่าทำไมหมอนั่นถึงมาร้านหนังสือเล็กๆแบบนี้ ยังไงก็ตาม ในที่สุดฉันก็มีเบาะแสแล้ว ฉันจะไม่ปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดมือไปแน่ ฉันต้องตรวจสอบด้วยตัวเอง แทนที่จะฟังจากข่าวลือของสายลับเหล่านั้น ในฐานะอัศวิน ฉันจะยืนหยัดเพื่อความยุติธรรม เจ้าชาย หนังสือเด็กเล่มนี้เต็มไปด้วยมุมมองทางปรัชญาที่ดี เรื่องราวและบทเรียนที่สอนนั้นทั้งอบอุ่นและน่ารัก ฉันจะอ่านบทความนี้ก่อนเข้านอน ลูกค้าคนอื่นเหรอ ช่างเป็นวันที่โชคดีอะไรเช่นนี้ ผู้หญิงคนนั้นคงเป็นปลาคาร์ฟจริงๆนั่นแหละ ทำไมลูกค้าคนใหม่เขาดูอันตรายจัง ยินดีต้อนรับครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหม คุณสามารถอ่านหนังสือหรือยืมหรือซื้อก็ได้จากร้านหนังสือของเรา ดูเหมือนร้านหนังสือเล็กๆทั่วไปจริงๆ ดูเหมือนว่าจะไม่มีความผันผวนใดๆเลย ถ้าเป็นเช่นนี้ ฉันก็ไม่ต้องเสียเวลาถามเกี่ยวกับตาแก่นั่น ชายหนุ่มคนนี้ก็อาจจะไม่รู้อะไรเช่นกัน หลังจากมองไปรอบๆแล้ว สิ่งเดียวที่ไม่ธรรมดาคือกากอยตัวนี้ ตาแก่นั่นคงจะไม่ให้ของขวัญอะไรโดยไม่มีเหตุผล ต้องมีความหมายลึกซึ้งแน่ๆ คุณเป็นเจ้าของร้านหนังสือนี้ใช่ไหม ลูกค้ารายนี้ดูไม่เข้ากับคนอื่นง่ายๆเลย ฉันควรใช้คำที่น่ารักเพื่อให้เขาเปิดใจมากขึ้น ฉันน่าจะเรียกเขาว่าคุณปู่ ใช่ครับ คุณปู่ อะไรนะ คุณปู่ อะไรกัน คุณปู่ หมายความว่ายังไงกันแน่ ฉันเป็นเพียงอัศวินหนุ่มคนหนึ่ง แต่ดันมาเรียกฉันว่าคุณปู่ ฉันสาบานว่าฉันจะต้องทุบกะโหลกของมันแน่ บ้าจริง ฉันไม่ควรจะอารมณ์เสียกับคนธรรมดา กากอยตัวนั้นมันเป็นของคุณเหรอ ลูกค้าของผมมอบมันให้เป็นของขวัญ มันเป็นของที่ระลึก ไม่ได้มีสำหรับขายครับ บ้าเหรอ ทำไมฉันต้องการซื้อมัน อัศวินเรเดียมอย่างฉันต้องการกากอยที่สร้างโดยนักเวททมิฬไปทำไม แกโชคดีที่ฉันไม่ได้ทุบมันนะ แฟรงค์ไวท์นั่นคือชื่อของเขาใช่ไหม ใช่ เขารู้จักกับตาแก่ไวท์เหรอ จากลักษณะของเขาแล้ว เขาอาจจะมีความแค้นกับตาแก่ ถึงขนาดที่มอบกากอยระดับนี้ให้กับเขา ตอนแรกฉันคิดว่านี่อาจจะเป็นจุดรวมตัวของจอมเวททมิฬ แต่ชายหนุ่มคนนี้เป็นเพียงคนธรรมดา แต่สมมติว่าพวกเขาใช้สถานที่นี้เพื่อส่งต่อข้อความลับก็หมายความว่าที่นี่เป็นเพียงจุดแลกเปลี่ยน มันไม่ใช่อย่างนั้น ประสบการณ์หลายปีของฉันในการตัดสินผู้คน มันบอกว่าเขาไม่ใช่คนเลว แต่เขาดูอันตราย นอกจากนี้แม้ว่าเขาจะเข้ามาในร้าน แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรเสียหาย แสดงให้เห็นว่าเขาเป็นผู้ชายที่อ่อนโยน คนประเภทนี้ไม่น่าจะมีความแค้นใดๆกับคนที่ศึกษาวรรณกรรมอย่างตาแก่ไวท์ ดังที่เชอร์ล็อกโฮมส์กล่าวว่า เมื่อคุณกำจัดสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ออกไป สิ่งที่เหลืออยู่แม้จะไม่น่าจะเป็นไปได้เท่าไหร่ ก็ต้องเป็นความจริงได้ จึงมีคำตอบที่ถูกต้องเพียงข้อความเดียวเท่านั้น คุณปู่ คุณไว้เป็นเพื่อนคุณเหรอ เพื่อนเหรอ ฉันคิดว่าเพื่อนเก่าของฉันและฉันรู้จักกันมาหลายปีแล้ว คุณสามารถพูดได้ว่าเราหลั่งเลือดและน้ำตาด้วยกัน อย่างไรก็ตาม เรามีความขัดแย้งกันเล็กน้อยเมื่อ2 ปีก่อน และฉันไม่เคยเห็นเขาอีกเลยตั้งแต่นั้นมา ถ้าฉันพบกระสอบทรายเก่าๆนั่น ฉันอยากจะฉีกหัวมันออกมา และบีบอวัยวะของมันให้เละ แม้ว่านั่นจะเป็นสิ่งที่ฉันทำเมื่อ2 ปีก่อน แต่ไอ้สารเลวมันใช้วิธีการที่ฉันไม่รู้จักเพื่อหนีจากความตาย ช่างเป็นอะไรที่น่าเบื่อ อย่างที่ฉันคิดไว้เลย สองคนนี้มีประวัติที่ลึกซึ้งกันจริงๆ น่าประทับใจ ฉันเข้าใจ ไม่น่าแปลกใจเลยที่คุณจะบอกได้ทันทีว่านี่มาจากของคุณไว้ มิตรภาพระหว่างคุณสองคนน่าอิจฉาจริงๆ ผมแน่ใจว่าคุณไว้ต้องประทับใจแน่ เมื่อเขาได้ยินเรื่องนี้ ฉันหวังว่าจะเป็นอย่างนั้น ฉันตามหาเขามาหลายปีแล้ว เขาทิ้งที่อยู่ติดต่อไว้บ้างหรือเปล่า ถ้าคุณมีก็บอกฉันได้ ฉันอยากไปเยี่ยมเขาเป็นการส่วนตัว ขอโทษด้วยครับ แต่ผมไม่มีที่อยู่ของเขา ถ้าผมมีผมจะบอกคุณนะ คุณไว้เขายืมหนังสือไปเมื่อไม่กี่วันก่อน เขาอาจจะกลับมาอีกสักประมาณ 2-3 วัน ผมจะบอกเขาเกี่ยวกับคุณเมื่อเขากลับมา คุณต้องการที่นั่งและพักผ่อนก่อนไหม หรือคุณอยากอ่านหนังสือ พักผ่อนหรอ ฉันดูเหนื่อยสำหรับคุณหรอ เขายังคงรักษามาตรฐานในการดูแลลูกค้า แม้ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับมนุษย์กลายพันธุ์ก็ตาม ช่างเป็นผู้ชายที่น่าสนใจจริงๆ นานแค่ไหนแล้วที่ไม่มีใครพูดจาสบายๆกับฉัน หลังจากที่ฉันกลายเป็นอัศวินของเรเดียม ทั้งวันมีแต่คนถามผมว่าสบายดี หรือกินข้าวหรือยัง ยังไงฉันก็ขอพักผ่อนบ้างละกัน อย่าดูถูกคนแก่สิ ฉันแค่ยืนสักพัก ฉันยังไม่เหนื่อย แต่ฉันไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธชาสักหน่อย ถ้าคุณยืนยันที่จะให้ ฉันจะไม่อ่านหนังสือ ฉันไม่ชอบอ่าน แล้วก็ไม่ได้พกเงินมาด้วย เขากำลังเปิดใจ คุณสามารถบอกได้จากน้ำเสียง ว่าเขาหยิ่งผยองมาก อ่านหนังสือที่อยู่ข้างหลังของผมได้ฟรี แต่ทำไมคุณไม่ดื่มชาสักถ้วยก่อนล่ะ ส่งหนังสือมา ฉันจะอยู่ไม่นานนัก ให้ตายเถอะ ปวดหัวแบบนี้มันน่าเบื่อมากจริงๆ เมล็ดพันธุ์แห่งขุมนรกกำลังอ่านเทพนิยายที่ผ่อนคลายและปลอบประโลมใจของคุณได้ คุณอยากลองอ่านไหม มันช่วยให้คุณผ่อนคลายก่อนเข้านอน เทพนิยายเหรอ ช่างเหมือนเด็กอะไรเช่นนี้ พ่อหนุ่ม นายก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ ทำไมถึงอ่านหนังสือแบบนี้อยู่ น้ำเสียงที่เย่อหยิ่งนั่น อย่างไรก็ตาม ฉันยังไม่แก่หรอกใช่ไหม ผมเข้าใจแล้ว น่าเสียดายจัง นี่คือเทพนิยายที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยอ่านมา มันเป็นต้นฉบับที่มีแค่เล่มเดียวในโนคิน หนังสือเล่มนั้นที่คุณเพิ่งพูดถึงเทพนิยาย คุณแน่ใจเหรอ ใช่ หนังสือเล่มนี้มันเป็นหนังสือที่ดีจริงๆ มันคลาสสิกมาก คุณมีปัญหาอะไรเหรอ เจ้าชายน้อย แน่นอนว่ามีปัญหา ไม่มีใครที่จะเรียกหนังสือเทพนิยายของเด็กที่คุณอ่านก่อนนอนว่าเมล็ดพันธุ์แห่งขุมนรก คุณคิดว่าเทพนิยายเล่มนี้จะเป็นเรื่องน่ากลัวแบบไหนกัน มันยากที่จะเข้าใจว่าทำไมเขาถึงเรียกมันว่าเทพนิยาย ให้ตายสิ ตอนนี้ฉันอยากรู้จริงๆ ขอฉันดูหน่อย อย่าคิดเป็นแบบอื่นล่ะ ฉันไม่ได้สนใจนิยายนั้นหรอก ฉันแค่ไม่อยากดูหยาบคายที่ปฏิเสธหนังสือที่นายแนะนำเฉยๆ ปู่นี่จริงๆเลย อย่างที่ลู่ซุนกล่าวไว้ ยิ่งภายนอกดูเหมือนผู้ชาย ก็ยิ่งมีโอกาสจะเป็นแค่ผู้หญิงที่มีเพียงความอ่อนโยนภายในจิตใจของพวกเขา ทีนี้แหละคุณจะติดใจกับเทพนิยายเล่มนี้ อะไรกัน ความรู้สึกเจ็บปวดและเวียนหัวที่คุณเคยนี้ มันคือแคนเดล่า มันสะท้อนกับอะไรบางอย่าง ทำไมต้องเป็นตอนนี้ เดี๋ยวนะ ผู้ชายคนนั้นเอาแต่พูดว่าก่อนนอน หรือนี่คือสิ่งที่เขาหมายถึง ไม่นะ ฉันไม่สามารถ เฮ้ เกิดอะไรขึ้น คุณปู่ คุณไม่เป็นอะไรนะ เกิดอะไรขึ้น เขาไม่สบายเหรอ ต้องปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อน แล้วโทรไปขอความช่วยเหลือ การหายใจของเขาคงที่ และการเต้นของหัวใจเขาก็คงที่ เขาแค่นอนหลับไป ชีพจรของเขาแข็งแรงกว่าตอนฉันหนุ่มๆซะอีก น่าประทับใจจริงๆคุณปู่ แต่ทำไมจู่ๆเขาก็สลบไป มันเกี่ยวกับหนังสือของฉันหรือเปล่า ไม่สิ มันไม่มีเหตุผลเลย ทำไมเขาถึงหมดสติหลังจากเห็นเจ้าชายน้อยกัน ช่วยไม่ได้ เขาหมดสติในร้านของฉัน ฉันจะทำให้เขารู้สึกดีขึ้น และถามเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อเขาตื่น